สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำเมนูแกงส้มชะอมกุ้ง สูตรนี้พริกแกงส้มตำมือบอกเลยว่าอร่อยจัดจ้านมากๆ ก่อนไปดูขั้นตอนการทำฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับครัวสนามด้วยนะครับ พอดีว่าสวนของคุณน้าแม่บ้านครัวสนามนะครับมีชะอมขึ้นเยอะนะครับก็เลยให้แม่บ้านนะครับไปเก็บเอาชะอมยอดสวยๆนะครับมาทำเมนูต่างๆนะครับแล้วก็เก็บชะอมไปฝากเพื่อนบ้านที่ชลบุรีด้วยนะครับมีแต่ยอดสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ได้ชะอมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำเมนูกันเลยครับเพื่อนๆ
จะใช้ชะอมอยู่ประมาณ2กำมือนะครับในการทำแกงส้มชะอมกุ้งนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เรานำชะอมมาล้างน้ำให้สะอาดเลยนะครับไม่ว่าเราจะปลูกเองหรือซื้อมาจากตลาดนะครับให้เราล้างทำความสะอาดทุกครั้งก่อนนำมาประกอบทำอาหารนะครับ ล้างชะอมเสร็จแล้วนะครับให้เรานำชะอมของเรานะครับมาเด็ดเอาใบและยอดอ่อนๆนะครับส่วนก้านให้เราทิ้งเลยนะครับ เด็ดยอดและใบชะอมเสร็จแล้วนะครับให้เราซอยชะอมของเราเลยครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราพักไว้ก่อนแล้วไปทำขั้นตอนการตำพริกแกงส้มกันเลยครับ พริกชี้ฟ้าแห้งแช่น้ำให้นิ่ม10เม็ดนะครับให้เราตัดเป็นท่อนๆนะครับเวลาตำจะได้ตำง่ายๆนะครับ พริกแห้งเม็ดเล็กแช่น้ำให้นิ่ม10เม็ดเหมือนกันนะครับ ตามด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนโต๊ะและให้เราตำทุกอย่างให้ละเอียดเลยนะครับ ตำละเอียดเข้ากันดีนะครับตามด้วยกระชายหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ2ช้อนโต๊ะ กระเทียมจีนซอย3กีบเพิ่มความหอมด้วยข่าหั่นแว่น2แว่นนะครับบางสูตรบางพื้นที่ก็ไม่ใส่ข่านะครับแต่ครัวสนามใส่เพื่อเพิ่มความหอมลงไปนะครับให้เราตำทุกอย่างให้ละเอียดเข้ากันเลยนะครับ ตำละเอียดเข้าดีแล้วนะครับขั้นตอนนี้ให้เราใส่หอมแดงซอย5หัวลงไปเลยครับ กะปิ1ช้อนโต๊ะ แล้วให้เราตำให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับขั้นตอนนี้ให้เราตำให้ละเอียดเนื้อเนียนเลยนะครับถ้าหากเพื่อนๆไม่สะดวกตำเองนะครับก็สามารถใช้เป็นพริกแกงส้มสำเร็จรูปตามตลาดได้เลยนะครับการที่เราตำพริกแกงส้มเองนะครับจะได้ความหอมสดใหม่และน้ำแกงที่อร่อยนะครับ ตำพริกแกงส้มของเราละเอียดเข้ากันดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนการทอดไข่ชะอมกันเลยครับ ตอกไข่3ฟองลงไปที่ชะอมที่เราพักไว้นะครับและหยอดน้ำปลาลงไปสักนิดนึงนะครับตีไข่กับชะอมให้เข้ากันเลยครับ ตีไข่เข้าดีนะครับไปทำขั้นตอนการทอดไข่ชะอมกันเลยครับน้ำมันของเราก็ร้อนแล้วนะครับใส่ไข่ชะอมของเราลงไปเจียวให้สุกเหลืองเลยนะครับให้เราใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการเจียวนะครับเราจะได้เนื้อไข่ที่แน่นนะครับไม่ฟูนะครับ ไข่ของเราก็สุกทั้ง2ด้านนะครับให้เราปรับมาใช้ไฟแรงนะครับเพื่อไล่น้ำมันออกนะครับไข่ชะอมจะได้ไม่อมน้ำมันนั่นเองนะครับเสร็จแล้วก็ตักไข่ของเรานะครับขึ้นไปตัดเป็นชิ้นๆตามชอบได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำแกงส้มชะอมกุ้งกันเลยครับเพื่อนๆน้ำเปล่า 800 ml นะครับให้เราใช้ไฟกลางนะครับนำพริกแกงส้มที่เราตำไว้นะครับลงมาละลายกับน้ำให้เข้ากันเลยครับแล้วเราจะรอให้น้ำแกงของเราเดือดก่อนนะครับ น้ำแกงส้มของเราก็เดือดแล้วนะครับให้เราปรุงรสชาติเลยครับน้ำปลา2ช้อนโต๊ะน้ำตาลมะพร้าว2ช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียกแบบเข้มข้นนะครับ4ช้อนโต๊ะ และให้เราคนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับรอให้น้ำเดือดอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับตามด้วยกุ้งสด200กรัมนะครับให้เราใส่ลงไปเลยครับให้เราต้มกุ้งให้สุกเลยนะครับไม่ต้องคนนะครับเดี๋ยวกุ้งเขาจะคาวนะครับ ตอนนี้กุ้งเราก็สุกแล้วนะครับตามด้วยไข่ชะอมที่เราพักไว้นะครับใส่ลงไปเลยครับ แล้วเราจะต้มต่ออีกเล็กน้อยรอให้น้ำแกงเดือดอีกรอบนึงนะครับ น้ำแกงส้มของเราก็เดือดแล้วนะครับขั้นตอนนี้นะครับปิดแก๊สแล้วลงจานจัดเสิร์ฟได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับเมนูแกงส้มชะอมกุ้งสูตรครัวสนามสีสันสวยงามหน้าตาน่ารับทานมากเลยนะครับเคล็ดลับทำให้น้ำแกงส้มเข้มข้นนะครับให้เราบีบมะนาวลงไป1ซีกนะครับให้เราบีบมะนาวลงไปตอนจัดเสิร์ฟนะครับอย่าบีบลงหม้อเดี๋ยวเขาจะขมได้นะครับรสชาติแกงส้มชะอมกุ้งบอกเลยอร่อยถูกปากเพื่อนๆแน่นอนก็ลองไปทำทานกันดูนะครับหรือจะนำสูตรครัวสนามไปทำขายต่อยอดสร้างอาชีพในเมนูกับข้าวก็ได้นะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับสุดยอดมากครับเมนูนี้